ครับ อันนี้เป็นรอบ รอบรองชนะเลิศ ผม ไม่เคยจะส่งเสริมกันเลย พี่อย่าทำนิสัยเสียไม่ดี เริ่มแล้วครับ อาดอนกับตำรวจ โอ้โห เร็วมาก โดนแล้ว โอ้โห จับทุ่มไป อือหือ โอ้สไลด์ Psycho Crusher กลับด้าน โอ้โห เอาคืนเหมือนกัน โอ้โห รู้ รู้งานกันเลยคู่นี้ โอ้โห รู้ จากกินชิป โอ้เรียบร้อย โดนเหยียบกลางอากาศ สวยงามครับ ถ้าไม่ใช่ท่า อี เอ็กซ์ นี่ มี มีเฮแล้วเนี่ย ตกที่สอง โอ้ สวยครับ หลอกสวย Rising Jaguar อี เอ็กซ์ โดนไปอีกสองรอบ โอ้โห โดนไปเต็มเต็ม เร็วมาก คอนอัพ โอ้โห มิก มิกเปลี่ยนเป็นจับทันที จะยังไงครับ ตำรวจแก้เกมยังไง โอ้ ไม่ออก โอ้โห แย่แล้ว ติดบล็อก แมตช์ตัดสินสำหรับคู่แรก รอบรอง อืม การ การเคลื่อนไหวนี่เดาลำบากมาก ขนาดเราดูข้างนอก เดาไม่ถูกเลยจะมายังไง เร็วมาก โอ้ สวยครับ แต่ไม่ต่อ อาศัยแบบ ความเร็วเป็นหลัก โอ้โห บวก ไปไม่ถูกเลย ตำรวจต้องค่อยๆเดินเกมแล้ว เลือดต่างกันมากเหลือเกิน ยังไอโอ้โห โดนทุ่มแทน โอ้สุดยอดสุดยอด นี่